เพราะว่า มีผู้ที่อยู่เบื้องสูง สั่งการมาให้นายก่อเกียรติหยุดการร้องเรียน และจะดำเนินการไกล่เกลี่ยเคลียร์ปัญหาให้จบและหมดปัญหาระหว่างกัน จากการที่หม่อมหลวงสอเสือ ได้แจ้งให้ผมทราบเรื่องราวดังกล่าว ทำให้ผมหลงเชื่ออย่างสนิทใจ ด้วยความเกรงกลัว ตามที่หม่อมหลวงสอเสือกล่าวอ้าง จำเป็นต้องหยุดร้องเรียนเป็นเวลากว่าเกือบหนึ่งปี มันทำให้กับผมสูญเสียโอกาสในการร้องเรียนเพื่อขอความเป็นธรรม และสูญเสียโอกาสทางธุรกิจ และขณะนี้ผมได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ กับสำนักงานตำรวจ ในการแอบอ้างเบื้องสูงให้หยุดการร้องเรียนดังกล่าวแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางสื่อมวลชน ท่านต้องการขอทราบรายละเอียดใดเพิ่มก็ติดต่อผมได้โดยตรงนะครับและผมขอฝากติดตามทางสื่อออนไลน์ ข้อมูลเบื้องต้น โปรมวยโลกก่อเกียรติร้องทุกข์ ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ทนายทนาย ทนายเข้ามาพูด เออเดี๋ยวไปตรงนั้นก็ได้ยืนยืนใกล้ๆกันหน่อยก็ได้ครับ ในเรื่องของกฎหมายเนี่ยจะดำเนินการต่อไปยังไงบ้างครับ
ก็มีผลนะเพราะว่าการกระทำการกระทำความผิดของเขาอะ มันต่อเนื่องอยู่มันตลอดใช่ไหมจากเริ่มแรกนะ
ของเข้ากลาง
อ่าแต่ตอนเริ่มแรกมันมีมามาตลอดและเป็นการเบี่ยงเบนความจริงให้ให้ข้อมูลเท็จมาตลอด เพราะอย่างนั้นเรากำลังดำเนินคดีอีกหลายๆคดีอยู่ครับ
คิดว่าลูกความเรานี่ได้เปรียบมากน้อยขนาดไหนและคิดว่าจะฟ้องร้องได้สำเร็จ ได้ถึงเมื่อไหร่ไหมครับ
ก็ก็ก็ถือว่าได้เปรียบนะเพราะว่าเราเอาความจริงมาพูดใช่ไหมความจริงทั้งหมดพูดที่เขาการกระทำของเขาทั้งหมดอ่ะเป็นความจริงใช่ไหมแต่ทำให้เราเสียหายเสียหายไปตั้งแต่ต้นอ่ะเพราะแต่ต้นนั้นมันเป็นความผิดตั้งแต่แรกแต่เป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาที่ทาง ตอนแรกๆเลยนะทางฝ่ายทางฝ่ายของเอ่อ คุณก่อเกียรติเนี่ยเขาไม่ค่อยเข้าใจการพิจารณาเพราะการดำเนินการของทนายความนะตอนแรกนะทำให้กับไม่เข้าใจกระบวนการพิจารณาแล้วก็ไม่มีการแจ้งให้ทราบเขาก็เลยเลยเลยหลงหลงทางมาอยู่พักหนึ่ง
และหลังจากนี้ต่อไปนี่นอกจากไปปปชแล้วจะไป ร้องเรียนที่อื่นอีกไหมครับ
ก็เรื่องเรียนหมดแล้ว ดี เอส ไอ ก็ไปแล้วมันใช่ไหมแล้วก็มาที่ปวทปปวทก็ส่งหนังสือมาที่ปวชแล้วทำให้ดำเนินการต่อแล้วตรงนี้ก็เรากำลังดำเนินคดีอยู่ตรวจสอบอยู่นะเพราะการให้ข่าวของเอ่อขสมก กับบริษัทแบนบีเนี่ยทั้งสองเป็นความจริงแล้วก็เป็นข้อมูลอันเป็นเท็จ แล้วเรากำลังเดินดำเนินการอยู่นะ ก็ตรวจสอบอยู่แล้วก็ดำเนินการอีกทีว่าเราต้องดำเนินตามกฎหมายยังไงกับเขาบ้างและตอนนี้เขาก็มีความผิดทั้งสองคนร่วมกันทำความผิดก็เป็นอาญาทุจริตนั่นแหละ แล้วก็เราดำเนินการอยู่เป็นความผิดฐานอาญาอาญาทุจริตด้วยแล้วก็เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท ที่เรากำลังดำเนินดำเนินการจะฟ้องร้องเขาอยู่ครับ
หลักๆตอนนี้ฟ้องร้องกี่ข้อหายังไงแล้วก็คิดว่าจะมีผลเมื่อไหร่ยังไง บ้างครับ
อ๋อตอนนี้เราดำเนินการฟ้องร้องในหมิ่นประมาทและกับกับดำเนินการเอ่ออาญาทุจริตอยู่ครับ เพราะว่าเป็นการฟอก ครับผม
ต้องใช้ระยะเวลาอีกประมาณเท่าไหร่ถึงถึงจะพอรู้ผลครับ
เป็นการฟอกเงิน นะฮะ ก็ยังต้องใช้ระยะเวลาระยะหนึ่งเดี๋ยวขอตรวจสอบเอกสารทั้งหมดก่อนด้วย
ขสมกนี่นะคะมีส่วนรู้เห็นกับบริษัทแพนวีไหมในความคิดของท่านเพราะว่า เวลาส่งอะไรไปเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเรียนเนี่ยมันมันเงียบค่ะ ค่ะอย่างนี้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยมีส่วนรู้เห็นกับแพนวีหรือเปล่าท่านคิดอย่างนั้นไหมคะ
ก็มีส่วนได้เห็นตั้งแต่แรกเลยนะฮะตั้งการทำเอกสารทุกอย่างก็ถือว่าไม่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 โปร่งใสอยู่แล้วเอกสารทุกอย่างก็เอื้อผลประโยชน์ให้แผนบีมาตลอด
ในเมื่อขสมกเนี่ยเป็นภาครัฐนะคะเป็นการให้บริการประชาชนแล้วขสมกทำอย่างนี้ซะเองเนี่ยทางรัฐบาลหรือทางส่วนผู้เกี่ยวข้องจะดำเนินการอย่างไรให้ความเป็นธรรมกับบริษัทก่อเกียรติกรุ๊ปคะ
มันต้องไม่ถูกต้อง ครับ อ๋อเราจะเดินการฟ้องอาญาทุจริตก็ถือเป็นการฟ้องเป็นการฟอกเงินเหมือนกันร่วมกันฟอกเงินแผนบีใช่ไหม ก็ต้องเราต้องฟ้องอาญาทุจริตเพราะเขาถือเป็นเป็นการทุจริตกับภาครัฐกับเอกชนนะ
ค่ะ ภาครัฐที่ทำมานี่เป็นการสูญเสียของบริษัทก่อเกียรติกรุ๊ปประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณเป็นห้าเอ่อห้าพันกว่าล้าน
ห้าพันกว่าล้านตั้งแต่ปีพศไหนคะ
ปีพศสองพันห้าร้อย
สี่สิบแปดเรื่อยมา
สี่สิบแปดเรื่อยมา
สี่สิบแปดเรื่อยมาแล้วตอนนี้ที่ส่งไปเนี่ยทางปปชรับว่าคดีมีมูลไหมคะเกี่ยวกับการที่ภาครัฐมาร่วมด้วยแบบนี้ค่ะขสมกมาร่วมกับบริษัทแพนวีเนี่ย
อ่า
เอ่อผมขอชี้แจงเพิ่มเติมนะครับทนายของบริษัท